ทุกรูปแบบไหมพวกนี้ไหม ตั๋วพอได้เอาตัวรอดไหม ตาหน่ายบ่ ตาหน่ายตาหน่ายหยังวะบ่ย้านบาปย้านกรรมนำทัน บาปนำคันไต้กระบองนำก้นเนาะ พวกขี้บาปใหญ่บ่ย้านบาปอีหลี ตั๋วต้มคน เราบ่ได้ไปส่งของก็ว่าเราส่งของ โอ๊ย ตาหน่ายแรงพี่น้องเอ้ย ผู้ข้านี่ซังคนขี้ตั๋วอยู่ ตั๋วบ่อยากอาย ตั๋วพอได้เจ้าของอยู่รอด ตั๋วพอได้ กินได้อยาก นายแรง ไปหาต้มหาตั๋วคน บ่อยากอายคำเว้าเจ้าของตั๋วคนมาบ่ บ่อยากอายดอกเนาะ ซุมื้อนี้ เขาบ่อายดอกมาเบิ่งแล้ว ด้านได้อายอดเนาะพี่น้องเนาะ ซุมขี้ตั๋วนี่ เห็นแต่หน้าเฮ็ดกัน นั่นอยู่ผู้เรามันเบิ่งแล้ว เหลือโตนชาติ ตั๋วอะไรก็ได้ ทั้งเอาหน้าอั่น จอกหลอกอยู่ให้คนเห็นให้ นายขี้ตั๋วอะไรก็ได้ ตั๋วเอาเงินเอาคำคนพี่น้องเอ้ย จักสิว่าจั่งใด เขาหลอกให้ไปต้มคนก็ยังไปต้มต่ออยู่ นายแรง แล้วผู้ลางคนตั๋วจนติดนิสัยก็มีเดะพี่น้อง คันเราจับไล่ไล่ทันก็เสยเป็นบ่รู้หูลาตาไตเป็นมึนตึบพู้นเดะบ่แม่นธรรมดาเดะ หน้ามึนหน้าหยาบคือหยัง นายคือหยัง จักเขาเอาอิหยังเฮ็ดหัวใจหยัง จักเขาบ่อยากอายคำเว้าของเพิ่น เอาพอเจ้าของเอาตัวรอดบ่อยากอาย บ่อยากอายฟ้าเทวดา นายจักสิเว้าว่าจั่งใดพวก ตั๋ว คนนี่ก็ได้ จักสิเอาคำใดมาบรรยายพี่น้องเอ้ย ผู้ใดบ่โดนต้มบ่รู้จักดอกผู้ข้านี่โดนมาแล้ว แม่นนายแรง โดนต้ม แต่ว่าคันเขาบอกเอานั่นเอานี่มาให้ก็ ขอบคุณหลายๆเด้อสองล้านน้องแต่อย่าอย่าอย่างเดียวอย่าเกิดความโลภเด้อพี่น้องเขาบอกว่าสิเอานั่นมาให้สิเอานี่มาให้ คันเหี่ยบ่ตกยางบ่ออกเราบ่ได้ดอกเงิน ของฟรีไม่มีในโลก คันเกิดความโลภเราสิสูญเสียเบิดซุแนวขนาดผู้ข้าบ่เกิดความโลภ ยัง ความเมตตาก็เกิดสูญเสียเห็นบ่ความเมตตาคนก็จนเสียเงิน ให้มิจฉาชีพคือกันล่ะพี่น้องเอ้ยบ่แม่นมีตั้งแต่ถูกต้มดอก ครอบความเหลือตนก็ เราก็เป็นบ่อ อั่น อันนั้นคือกันเป็นบ่อ อั่น ของความ อั่น มิจฉาชีพมาหลอกต้มเอา เพราะเราเป็นคน อั่น ใจดีหลายก็เขาก็มาต้มเอา โลภมากหลายเขาก็มาต้มเอา อือ มีแต่ทางเสียจั่งว่า คันผู้ข้าเสียไปก็ญ้อนบ่แม่นความโลภเนาะ ญ้อนความใจดี ญ้อนความใจดีหลายเลยโดนต้ม มันสิเป็นจั่งซั้นล่ะพวกมิจฉาชีพเขาบ่เหลือตนชาติคนดอก มื้อเช้านี้แม่ก็เกือบโดนไป โชคดีนะโทรไปบอกเลา โทรไปยามใดก็บอกก็เตือนเลาซุเที่ยเลาอายุหลายแล้วแปดสิบกว่าแล้วเนาะ แม่ก็แปดสิบห้าปีแล้ว บอกเลา บอกว่าแม่นผู้ใดบอกส่งมาคันบ่แม่นข้อยเจ้าอย่าไปเอาเด้อเขาบอกให้ไปเสียเงินเอาเท่านั้นเท่านี้เจ้าก็อย่าไปเฮ็ดเด้อว่าซั้นดอก ห้ามเป็นเด็ดขาดเลย คันเขามาบ่ดีเจ้าถ่ายให้เด็กน้อยอยู่ ให้ลูกหลานถ่าย ถ่ายอันนั้นไว้ ถ่ายรูปเขาไว้ ถ่ายคลิปเขาไว้ว่าซั้นดอก บอกอีแม่มื้อนี้ก็บอกไปแล้วพี่น้อง เพราะว่าเลาเฒ่าแล้วเนาะ บ่อยากให้เรา เลาโดนหลอก พวกขี้ตั๋วมัน มัน มันบ่อยากอายดอกพี่น้อง ก็เดือนเห็นแล้ว เว้าแม่ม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  บ่อยากอายฮอดคำเว้าเจ้าของ เพราะว่าคนขี้ตั๋วมึนคือหยังมันหยัง โอ้ อายแรง บ่อยากอาย บ่อายคนก็บ่อายผีนำ ต้มกินหลอกกิน ต้มกินหลอกกิน พี่น้องเพิ่นมาเปิดใกล้ใกล้สิขอปิดเสียงไว้จักหน่อยก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย เว้าหลายเจ้านายอยู่ใกล้ใกล้หนึ่งขออนุญาตปิดเสียงจักหน่อยก่อนเด้อ